ฮัลโหลทุกคนตายแล้ววันนี้มีของมาแกะนะคะ ดูด้านหลัง แกะเต็มไปหมดแล้วแต่ก็ยังมีอีก <laughs> จะบ้า เป็นแบบว่า Baby Three นะคะวีเขาเรียกว่าอะไรอะราศีต่างๆนะคะสิบสองนักษัตรซึ่งอยากได้ตัว secret ปั๊บมันจะเป็นยูนิคอร์นเธอ แต่ว่าที่อยากได้จริงๆ ไม่มีอ่ะอืมเขาคงกระต่ายละมั้งใช่ไหมใครๆก็อยากได้กระต่ายกันนะคะ ซึ่งดิฉันได้หนูแล้วก็ได้หมาไปแล้วนะคะ ตรงนี้ปีจอกับปีชวด น่ารัก ใส่ชุดให้มันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาแกะวีใหม่กันดีกว่า ขออนุญาตแกะจากตูดกล่องกันนะคะคุณ ต้องบอกว่าช่วงหลังๆมานี้คือดิฉันบ้า Baby Three มาก มี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม หมดเลย <laughs> ทุกแบบ อันนี้ก็คืออีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นแบบว่าราศีต่างๆ ซึ่งราศีน่ารักกว่า วี สาม อีกเธอถูกกว่าอีก จะบ้าตายรายวัน ก็เลยอะสักหน่อยไหมเฮ้ยยังไม่เห็นการ์ดนะคะการ์ดตกอยู่ข้างในแล้วแหละ นี่ห่อก็ใหญ่มากเลยอ่ะ น่ารักนะคะ ขออนุญาตจับก่อน เหมือนว่าจะไม่มีหูนะ ก็คงจะไม่ใช่กระต่ายแน่นอน มาดูการ์ดกันเลยดีกว่า <laughs> ยังไม่แกะแล้ว ถ้าเผื่อมันไม่ใช่กระต่ายเนี่ย มับว้ายได้เป็นตัวงูเธอ น่ารัก อ่ะเดี๋ยวลองแกะกันว่าเราจะได้ตาอะไรเดี๋ยวกันนะคะ งูงูงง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 งูเวอร์ สีเขียวอีกแล้ววะ ฉันได้แต่สีเขียวนะเอาจริงๆ นี่ ตาซ้ายขวาอีกแล้ว เธอเอาจริงๆปะเอ Baby Three นี้มันมีกลิ่นด้วยนะ มันเป็นกลิ่นโรงงานแต่มันไม่ใช่โรงงานแบบเหม็นนะอืมหอมดี มันงูจริงปะ มันคืองูนะเนี่ย มันมีแลบลิ้นเตาแล้วก็มีมงกุฎเป็นแบบปองแปง คือ <laughs> เอาจริงปะฉันได้ตาซ้ายขวาเยอะมากอะเยอะจนงง อยากได้ตาร้องไห้อะเออ ไม่มีเลยนะคะ นี่เป็นตาเป็นงูอีกแล้วอะอุ้ยแต่ว่าแก้มเป็นแก้มแบบว่า แก้มหายากนะแบบเนี้ย แก้มที่เป็นแบบดอกไม้แบบเนี้ย เออ น่ารักอะปากแบบนี้ด้วย แต่ไม่อยากได้ตานี้ว่ะ มึง แต่คลิปหน้าเนี่ย โอกาสมาแล้วนะคะ Baby Three สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หวังว่าเราจะได้ตัวที่เป็นแบบที่เขาต้องการในตลาดกันบ้างเนาะ อย่างเช่นแบบพวกกระต่งกระต่ายอะไรเงี้ย อืม ความจริงงูก็มีคนอยากได้เยอะนะ แต่ขนมันนิ่มมากเลยอะอุ้ยนิ่มมาก น่ารัก เดี๋ยวมารอกันดูคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ว่าเราจะได้ตัวอะไรกันนะคะ